สวัสดีครับ ร้านเปรมประชาแอร์ครับ วันนี้สินค้าเข้ารอบสุดท้ายของก่อนปิดสงกรานต์ปีใหม่ไทยนะครับผม ก็จะเป็น สินค้าตัวโชว์ของไฮเซนนะครับทีวีตู้เย็นเครื่องซักผ้า เป็นรอบสุดท้ายของปี นี้นะครับ ก็คือปีใหม่ไทย สินค้าเพิ่งมาถึงตะกี้นะครับ ก็สักประมาณ เกือบ2 ทุ่มนะครับ ก็ ใครสนใจในช่วง หยุดสงกรานต์ทางร้านไม่หยุดนะครับผมมีทีมงาน support สามารถมาดูสินค้าที่ร้านได้ สินค้าตัวโชว์จะมีทั้งแอร์ทีวี ตู้เย็น เครื่องซักผ้า เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ตัวนี้มีวางโชว์นะครับ ตู้เย็น มีวางโชว์ไซส์ใหญ่นะครับ side by side 4 ประตูเพิ่งเข้านะครับเพิ่งหมดไป เมื่อตอนก่อนปีใหม่ลูกค้าถามมาเยอะนะครับ ส่วนเครื่องตัวนี้เครื่องล้างจานนะครับผมเครื่องล้างจานก็มีนะครับ ตัวนี้เป็นในส่วนของ Air Grade B นะครับ Air ตัวโชว์นะครับ เราเข้าระบบก็มีนะครับ แต่ตัวนี้ทุกตัว test ผ่านการ test เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครสนใจในส่วนของโหมดสินค้า พวกนี้นะครับ สามารถมาดูสินค้าได้ที่ร้าน มีตัวโชว์ให้เห็นชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของโหมดของ ทีวีนะครับผม รอบสุดท้ายของปีนี้นะครับ ตัวนี้ทีวีเก็บพื้นที่ จะเป็นในโหมดนี้ก็เป็นพวกแอร์นะครับ สินค้าแอร์เนี่ยมีแทบทุกยี่ห้อนะครับที่ร้าน แต่ถ้าเป็นทีวีตัวโชว์ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ใหญ่สุด 75 นิ้วครับ เล็กสุด 32 นิ้วครับ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ ราคาถือว่ามิตรภาพครับผม ค่อนข้างจะจับต้องได้ ใคร มีความต้องการในส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้าในช่วงหยุดสงกรานต์ แล้วไม่ได้ไปไหน ก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามา สอบถามพูดคุยได้ในส่วนของ ทางร้านนะครับ เพราะว่ามีทีมงานอยู่นะครับ ตัวนี้ 85 นิ้วนะครับผมกำลังเปิดอยู่นะครับ ครับผมวันนี้ก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ตัวนี้กำลัง ลงของอยู่นะครับ รอบสุดท้าย ของปีนี้ ตัวนี้ 75 นิ้วนะครับผม เรามีสินค้าจริงนะครับ ไม่ใช่อุปโลกนะครับ ร้านมีสินค้าจริง 100% นะครับ สามารถมาดูหน้าร้านได้เลย ไม่ใช่ร้านขายแค่ มีของแต่ พอมาดูที่ร้านถามร้านแล้วไม่มีชื่อร้านไม่ใช่ครับ ร้านพิกัดร้านอยู่ที่บางปะอินครับ สามารถดูสินค้าได้ครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ